สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตาม ช่องแจ๊ค ผู้ไร้สาระทุกคนนะครับ วันนี้ อยู่กับผมมาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปแอวเชียงรายนะครับ จะเดิน ทางผ่านจังหวัดพะเยาไปนะครับ ไปครับออกเดินทางกันต่อนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่วัดศรีโคมคำแล้วนะครับ จะไป ไหว้พระก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้พระก่อนครับ ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับเนาะ ไปครับเราเดินเข้าไปในวิหารกันครับ เข้ามาทางในแล้วก็จุ่มอกเย็นใจเย็นนะครับทางในวิหารนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอไหว้พระขอพรกำหนึ่งนะครับเนาะ ไม่ได้มาจากเมื่อนะครับเป็น10 กว่าปีนะครับใน10 กว่าปีที่แล้วผมก็เคยมาไหว้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกลับมาถึงที่ว่ากว้านพะเยาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หิมกว้านแล้วนะครับ สวัสดีตอนเจ้าที่หิมกว้านพะเยานะครับ สวัสดีคนดูกูคนด้วยครับ บรรยากาศกะ หมอกปกคลุมอยู่นะครับ ตอนนี้ อากาศก็ดีนะครับเย็นสดชื่นนะต้องมาไม่แรงนะครับจะเข้าท่าครับ โอ้ มีดอกดาวเรืองด้วยนะครับเนาะ กลางมันก็เป็นพญานาคครับสัญลักษณ์ของก้วนเนาะ ทางปุ่นก็เป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองเนาะครับ นี่แหละครับมาถึงกวนแล้วครับ ผมจะไปเสาะซื้อปลาส้มก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ ส้มก่อนนะครับนะ
ครับ อันนี้ถุง25นะครับอันนู้นได้35 300ล้มได้ครับผมนี่เป็นเนื้อลวด
ปลาทรงเครื่องไหมครับ
ปลาช่วงเครื่องมันมีแต่ครับผมนี่
อ๋อขยักปลาทรงเครื่องเหมาะขนาด
บอกเข้าครับผมเข้าสักทีเลย ท่านกับหมี ครับผม
ไข่
ไข่เขาไปคั่วใส่ไข่ก็ได้
กี่บาทไข่นะ
ถึง20 บาทครับ
นี่นะครับมาถึงพะเยาอันดับแรกกับกวนพะเยาฮะเนาะอันดับแรกก็ต้องมาหาปลาส้มกันนะครับเนาะ
กินส้มแม่แหนมนะ ครับนี่กินส้มแม่แหนมไม่ได้เขาถอดไปหลุมได้ไปคั่วใส่ไข่ก็ได้ไปยำก็ได้
ครับ เนี่ยได้หลายเมนูนะครับเนาะ
ทำหลายยำ อันนี้25 บาท
มาถึงพะเยาต้องได้กินนะครับปลาส้มมันบ่มาถึงกวนนี่มันว่า นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อ
จะได้ทั้งหมดนะไปกินน้ำพะเยาได้หน่อยไปกินน้ำท้าย
บรรยากาศหิมกวนครับ ฮ้อนบรรยากาศจะอีได้หาโอเลี้ยงเย็นๆกินกันก็ครับเนาะสักแก้วครับแก้ครับ ไม่ได้มาหลายปีขนาดแล้วนะครับเป็น10 ปีไม่ใช่จะเป็น10 ปีแล้วครับผมได้มาเอวกวนเลยนะครับกวนพะเยานะครับ สวนนี้ก็เหมาะกับ นั่งเล่นนะครับเย็นดีขนาดเลยอากาศ ได้โต๊ะสักตัวครับเอามานอนทิ้งนี่ จุ่มอกเย็นใจขนาดแล้วครับ เดี๋ยวหาโอเลี้ยงกินกันนะครับ เฮ้ยแม่ก็ปกติ จะมีคนนักก็ครับแม่แรงนี่แม่ก็
ก็ถ้าแม่แรงนี่ก็ถ้าคนมาแอวนี่ก็นักอยู่เจ้าแต่
ครับ
มันคนส่วนมากเป็นคนบ้านเฮาเนาะ
อืม
เออมันแบบใจเป็นคนที่อื่นนะ
กุ้งเต้นนี่มันขายเวลากี่โมงกันครับมีจะได้มันขายจะได้ครับ
กุ้งเต้นก็ขายนะ
มันต้องเป็น
มีเรื่อยๆนะเจ้า
รถเล่มาก็จะได้ครับ
มันจะมีรถเหล่แล้วก็มีที่เปิ้นตั้งนะเป
ครับ
เจ้า รถเหล่ก็มี
เพิ่นจะมาตั้งกี่โมงเนี่ยครับ
ประมาณ10 โมงปลายอ่ะตอนนี้ก็มาแล้วตอนนี้ก็มีแล้วเป
อ๋อ เริ่มมีแล้วครับล่ะ
เจ้าที่เปิ้นตั้งนะก็มีละ
ครับครับจะได้กับผมมาเจ้าไปหน่อย ตอนนี้ก็ได้โอเลี้ยงแล้วนะครับ จะเดินทางเข้าเจียงไฮ้ต่อครับเดี๋ยว ขออนุญาตถอดแมส กำนะครับจิบโอเลี้ยงก่อนนะครับเนาะขับรถมาตั้งแต่ ลำปางแล้วครับจนถึงพะเยายังไม่ได้จิบกาแฟแล้วนะครับจิบโอเลี้ยงก่อนนะเนาะตาจะได้เป่งๆเนี่ย โอเลี้ยงหิมกวนนี่ครับ ล้ำบ่ได้นะครับ รสชาติ กลมกล่อมแบบหวานๆล้ำล้ำล้ำครับ ยกล้อให้หน่อย น้องจำได้มาหลายปีบรรยากาศก็เปลี่ยนไปขนาดเลยนะครับจำไม่จะมาได้นะครับ
อันกี่บาทเนี่ย
เดี๋ยวสอหายังห้องต้องก่อนนะครับเนาะ
10 บาทลูก 5 บาทมีตัวนี้นี่เป็นนี่จ้ะถ้า10 บาทตัวนี้เป็นนี่จ้ะ
ตอนนี้คุณนายปูหิวเข้าแล้วครับ
เจ้าเจ้า
บาทกันกินเลย
ก็เอาที่ไหนกิน
วันนี้ขอ ไม่กล้าทอดให้กรอบๆเลยนะครับเอาแบบ
เจ้าเจ้า
สะเด็นลงก้วนเลย
ตาหลังตาหลังไม่ได้ขาย
ไอติม
ได้
ยังได้ขายใจ
แล้วนะครับ ลูกจิ้นทอด <laughs> บอกว่าน้องกรอบๆไป
กรอบคิวฮัก
ไอติมหาแล้วก็
อันนี้ไอติมนะครับเนาะโอ้ไม่เห็นเด้อ ไอติมนะครับมันห้อยไอติมอยู่นี่ติมเป้าแล้วครับล่ะ
ไอติมกะทิ
น่ากินเนาะไปเดี๋ยวพอคุณนายกินนะกินดีกินล้ำฮะ
แป้งมา30 บาทเนาะ
ตอนนี้ผมก็จะเดินทาง
ที่ท่องเที่ยว
ออกจากกวนพะเยาแล้วนะครับจะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายต่อนะครับนะ สำหรับท่านที่กำลังหลงทะเลหลงเขานะครับจะไปลืมพะเยาบ้านเฮานะครับ
แรงไหน
เดี๋ยวขอกินไอติมก่อนนะครับก่อนจะเดินทางนะครับ ไอติมกะทิ ผมเป้าแล้วครับ มาถึงกวนถ้ำนะกิน ไอติมบะเป้านี่คือมาถึงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมา ออม พะเยาปิกมาแม่สวยนะครับ เพื่อจะมา ชมความงามของวัด แสงแก้วเองนะครับเนาะโอ้งามขนาดครับผมกำลังเคยเห็นเด้อ กำลังได้เคยมาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ผมว่าจะตั้งใจจะไม่ไหว้พระขอพรนะครับ ไปครับเอาไว้ไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและชีวิตของเราและครอบครัวนะครับ ผมกับอ้อมพะเยามานะครับตะกี้มาตั้งพะเยานะครับได้ตามมาตั้งไม่สวยนะครับ ต้องอ้อมมา เพื่อจะมาวัด แสงแก้วนี่โดยเฉพาะแล้วนะครับ ขับรถย้อนตางมานะ แต่ก็คุ้มค่าขนาดแล้วนะครับกับการที่ได้มานี่นะครับเนาะ คุ้มค่าขนาดเลยครับ เดี๋ยวผมขอไปไหว้พระก่อนนะครับเนาะไหว้พระขอพรกันครับมาตามผมมาเด้อ โอ้บรรยากาศร้อนๆนี้เจอน้ำพุเข้าไปกับเย็นชุ่มช่ำครับ โอ้วันนี้ถือว่ามาบ่เสียเที่ยวนะครับเนาะเสียได้มาวัดแสงแก้วเนี่ยนะครับเนาะ หลงป่า เอ้ยหลงทะเลหลงเขา อย่าลืม บ้านเรานะครับ โอ้บรรยากาศมันสวยงามเหมือนสวรรค์ชั้นฟ้าครับเนี่ยเนาะโอ้โห มันนี่ก็ ดีใจนะครับจะได้ มีโอกาสได้มาถ่าย คลิปสั้นๆให้ ผู้ชมดูนะครับ มือกล้องสมัครเล่นนะครับ โอ้สวยงามขนาดเลยครับ ไปไหว้พระเอานะครับ ขอพรนะครับ ผมก็จะ ไหว้ครูบา เจ้าศรีวิชัยกันนะครับเนาะ นักบุญแห่งล้านนาไทยครับอันนี้ก็ ครูบาเขาปีนะครับ มีหมดเลยนะครับ ห่อน เกิดพอได้ท่านผู้ชม กองยั่ว
ถอดรองเท้าแล้วจาก
ในรายการนี้แล้วครับแวะไหว้เศรษฐี นวโกฏก่อนนะครับเนาะ โอ้เสียงน้ำเสียงลำธารก็เย็นนะครับเนาะน่าใครมีหมอนสักแก่นนะครับเนาะเวลานี้เนาะนอนเล่นอยู่นี่ เขาท่าขนาดเลยครับ ในที่สุดก็มาถึงจนได้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบคลิป เที่ยว เชียงรายวันนี้ไว้แต่อีกก่อนนะครับ สวัสดีครับ